รู้จักกันมา สิบห้า สิบหก ปีไม่เคยได้อะไรเลยครับคนนี้
พี่เกดได้ไหม พี่เกดใส่
เดินได้ไหมไปเนาะ
ข้างในที่สื่อถ่ายกันเองแล้วนะฮะขอบคุณนะครับยินดีด้วยนะครับขอบคุณครับ
พี่อาพี่มี่คะอัปเดตอาการ ของเราตอนนี้หน่อยมันยังเจ็บซี่โครงหรืออะไรยังไงอยู่ไหมคะ
ซี่โครงดีขึ้นค่ะก็คือ
รางวัลต่อไปโซโซฟิเทลครับสองห้องโรงอาหารเช้ามูลค่ากว่าหมื่นห้าพัน
ก็คือก็พักมากขึ้น ทำอะไรช้าลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็ก็ดีขึ้นค่ะโชคดีไป
บาทคุณโชคดีด้วย
เพราะเรา ดูแลตัวเองมากขึ้นป่ะคะ
Could you please come join the stage รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายการตลาด Citibank Thailand ครับ
ก็ ก็โดน สั่งทั้งคุณหมอ ทั้งคุณสามีบอกว่าแบบเราไม่ใช่คนปกตินะ
All right there.
โอเค อาจจะแบบแค่คนท้อง แต่ว่าก็ต้องระวังตัวมากกว่า
คุณเจ้าคุณ
ปกติคนที่จะเป็นคนเร็วอะค่ะ คือทำอะไรเร็วมาก
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็คือ
ไหนนี้ฮะ
ช้าลง แล้วก็หัด หัดหายใจลึก
How many
ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วก็พยายามที่จะ สมมุติถ้าเรารู้สึกว่าเรายืนมากเกินไปอะ ก็นั่งหรือนอน
You gonna do it?
อืมแต่มัน
อย่างตอนนี้คืออาการที่เป็นอยู่เป็นอะไรบ้างคะ
ห้าสิบเก้าครับสื่อครับ
ดีขึ้นแล้วค่ะก็คือ
ห้าสิบเก้า
ก็คือแทบจะไม่รู้สึกอะไรแล้วใช่ค่ะคือโชคดี
ห้าสิบเก้า
เพราะว่าปกติคนอื่น
อยู่ครับ
เท่า เท่า เท่าที่รู้มา
ห้าสิบเก้าอยู่ไหมครับ
ก็คือคนอื่นเขาก็จะเป็นจนกว่าจะคลอดเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
พอเวลาแบบน้องหรือว่ามดลูก หรืออะไรที่ดันขึ้นมา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีมันก็จะไปบีบเบียดทำให้ซี่โครงเราอักเสบได้
อืม
แต่ของมี่คือโชคดีที่หาย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอันนี้คือหายสนิทไหมคะหรือว่าอาจจะเป็นได้อีกถ้าเกิดเรา
มี่ว่าน่าจะเป็นได้อีกนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือภาวนาขอให้ไม่เป็น
อืม
เพราะมันทรมานมากเลยอะ แต่ว่าตอนนี้โอเคแล้วค่ะ ไม่ ไม่ ไม่รู้สึก
อย่างคุณสามีเขาห่วงอะไรมั่งคะ
เขาก็ห่วงมาก
ในช่วงแบบตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
เขาห่วงมากค่ะ คือเขาก็ทุกอย่างอะ อย่างแบบวันนี้ออกจากบ้านเขาก็แบบชุดรัดไปหรือเปล่าหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็น
ขอบคุณครับยินดีด้วยนะครับคุณเชฟ thank you very much sir.
ห่วงทุกแบบ ทุกเม็ดอะ เขาเอาทุกเม็ดอะอืมแต่ว่า
ต่อไปนะครับบัตรห้องพักโรงแรมทีมาราภูเก็ตโอ้ที่นี่สวยมาก
แต่มี่ก็บอกว่าแบบโอเค ถ้าเกิดมี่ไม่ไหวจริง ๆ เดี๋ยวมี่จะบอกแต่นอกเหนือจากนั้นมี่โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สองท่านสองพันสองคุณเจ็ดหมื่นแปดร้อยบาทครับคุณจันมิก
กังวลในเรื่องสุขภาพตัวเองไหมเพราะแบบว่าโหเป็นคนตั้งท้องที่
รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายปฏิบัติการและเทคโนโลยีจาก Citibank Thailand ครับ
มีแบบเจอหลายโรคเหมือนกันเนอะ
ภาวะใช่ไหม
Welcome to the stage. And only one
เออ อันเดียว
one.
แต่ก็ ก็ไม่นะ คะเพราะว่ามี่ว่าตอนนี้มี่ก็
Show me Go ahead and announce
อันนั้นมันเป็นอาการที่คุณหมอบอกว่าใครๆก็เป็นได้
อืม
แต่ว่าในกรณีอื่นๆเนี่ยมี่ว่ามี่โอเคค่ะ ก็อยู่ในจุดที่ ที่ ที่ ที่เป็นสบายตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเห็นว่ามี่เองก็เป็นคนมีความหวาดระแวงแบบต้องเช็คคุณหมอตลอดว่าจะเป็นอะไรไหม
ก็เป็นคนขี้นอยอะ แต่ว่าตอนนี้คือคุณหมอก็บอกว่าคือมี่ก็จะถ้าเกิดมีอะไรให้สายตรงหาคุณหมอ แต่มี่เป็นคนที่เกรงใจอยู่แล้วอะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอะไรที่รักษาเองได้หรือรู้สึกว่ากำลังจะเจ็บอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เอา cold pack มาประกบมาประคบไว้ก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่านอกเหนือจากนั้นก็โอเค แล้วก็พยายามที่จะแบบทำให้ตัวเองมีความสุขตลอดเวลา
อืม
อย่างมากแบบก็ถ้าเกิดมีโอกาสก็จะไปหาหลานไปนู่นไปนี่ตลอดเวลาค่ะ
เออณตอนนี้แปลว่าสภาวะเราโอเคกับฐานะที่ว่าต้องเป็น
พร้อมค่ะพร้อมเดินทางคืนนี้ค่ะ เดินทางจะไปหาคุณพ่อคุณแม่คืนนี้ค่ะ
อ๋อ อืมมันต้องเราต้องเตรียมตัวอะไรไปบ้างไหมคะพอไปอยู่ที่นู่น
เตรียมตัวไปนอน แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่เลี้ยง
เออถือว่าไปไปเป็นการพักผ่อน
<laughs> ค่ะ ก็เป็นการพักผ่อนค่ะ เพราะว่าก็ไปค่อนข้างจะนานเหมือนกันค่ะ แล้วก็อย่างแบบว่าคุณยายก็อายุมากแล้ว ก็เลยอยากไป spend time กับครอบครัวบ้างค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพี่หนุ่มจะบินบินตามไป
อย่างฝั่งนู้นเตรียมอะไรไว้ให้ไหมคะสำหรับ ตอนเราที่ท้องอยู่
ก็เตรียมห้องเตรียมอะไรธรรมดาปกติค่ะแต่ปกติคุณแม่คุณพ่อคุณแม่เกษียณแล้วค่ะก็เลยก็เลยชิลๆแล้วก็ไปอยู่กับหลานอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรอย่างนี้คือมี่เดินทางคนเดียวเหรอคะวันนี้
เดินทางคนเดียว
อ้าวกังวลอะไรไหมอะ
อุ้ยไม่กลัวเหรอสามียอม
ก็ไม่นะเราโอเค เราโอเค
กระโปรงกระเป๋า
เพียงแต่อาจจะยกกระเป๋าไม่ได้อาจจะต้องแบบว่าทำตัวอ่อนแอแล้วให้ใครแถวนั้นช่วยยกหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแล้วคุณสามีเขายอมให้เราบินคนเดียวเหรอคะ
ก็คือมี่ขอเองว่ามี่อยากไปหาคุณพ่อคุณแม่เพราะว่ามี่ไม่ได้ไปนานแล้วแล้วก็อย่างที่บอกค่ะคุณยายอายุมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากไป spend time กับครอบครัวแล้วก็พี่หนุ่มก็อีกอย่างในช่วงนี้เขาทำงานเยอะด้วยซึ่งมี่ก็ปล่อยเขาทำงานเพราะว่าเดี๋ยวจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องลูกใช่ไหมก็ไปทำงานก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้เขาทำงานแล้วก็เดี๋ยวเขาบินตามไปค่ะ
อ่า อ่า อย่างเขาสั่งคำสั่งอะไรไหมคะเวลาเดินทางคนเดียวเราห่วงนู่นห่วงนี่ห่วง
หลายชั่วโมงด้วยเนาะ
ก็เขาก็เขาก็โอเคนะคือเขาเชื่อว่าตอนนี้มี่รู้ตัวเอง
อืม
แล้วเขาก็เชื่อว่าเราก็รักลูกพอที่เราจะแบบไม่ทำอะไรที่มันแบบเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มีปรึกษาคุณหมอไหมคะกับการเดินทางครั้งนี้ว่าแบบ
ปรึกษาเรียบร้อยแล้วค่ะก็มีใบรับรองแพทย์มีอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
จะไปอยู่นานเออ
กี่เดือน
เออ
นานแค่ไหนอะคะ
สามอาทิตย์ค่ะ
อ๋อ
อ๋อนึกว่าจะไปคลอดไม่ได้แบบ
เป็น ไม่ได้ไปคลอดที่นู่น
ไม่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 คลอดบ้านเราดีกว่า
<laughs>
อยากให้เขาเกิดมาเป็นคนไทย
อ่า
เออแต่คุณพ่อคุณแม่อะคะจะบินมา ตามกลับมาด้วยไหมคะ
น่าจะ ดูดูลาดราวแล้วน่าจะ follow กลับมาด้วย
แล้วจะคุณพ่อคุณแม่จะมาอยู่
คุณแม่ก็น่าจะมีไม่แน่ใจคุณพ่อคุณพ่อจะช่วยเลี้ยงหลานอีกคนหนึ่งอยู่ค่ะลูกของน้องสาวค่ะแล้วก็ตอนนี้น้องสาวก็เพิ่งแบบเพิ่งเพิ่งจบตำรวจที่อังกฤษค่ะก็เลยเดี๋ยวอยู่ฝั่งนู้นแล้วอาจจะส่งตัวคุณแม่มาแล้วคุณแม่ช่วงคลอดซึ่งมี่คิดว่าน่าจะประมาณเดือนธันวาน่าจะได้ค่ะ
อ่า แต่นะโอตอนนี้โอเคทุกอย่างนะคะคุณแม่ <laughs> โอ
เรียบร้อย
โอเคค่ะ
เคค่ะ